ครับสวัสดีครับพี่ๆนะ วันนี้เราก็เป็นวันฝนตกปล่อยๆนะครับ วันนี้เราก็เลยได้พาพี่ๆนะมาคลองระพีพัฒน์เช่นเคยนะครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศครับผม นี่ครับ ช่วงจะเป็นคลองเก้านะผม นี่ครับกำลังจะเตรียมตั้งอุปกรณ์นะผมเช้าๆอากาศดีครับฝนก็ปล่อยๆนิดหน่อยตอนนี้ก็รู้สึกจะหยุดแล้วนะผม อ้นสวัสดีครับท่านผู้ชม โอเคครับวันนี้อ้นก็เตรียมของนะครับวันนี้อ้นมาคนเดียวนะครับผม ส่วนโอ๊ต ก็ไปทำงานครับผม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปตามลุ้นด้วยกันเลยนะผมว่าวันนี้ Mayer Fishing จะมีอะไรให้ทุกท่านดูหรือเปล่านะครับผมโอเคครับ โอเคครับสวัสดีครับพี่ๆนะ วันนี้แคมป์ของเราก็ได้ตั้งเสร็จแล้วนะครับผมนี่นะครับผมเป็นแคมป์ของ Mayer Fishing นะผมวันนี้จะออกมาแนวแปลกๆหน่อยนะครับผมก็ช่วงนี้รู้สึกว่าจะเป็นแบบสาย camping fishing นะครับผมออกมาพักผ่อนออกมาตกปลานะครับผมผลงานได้ไม่ได้ยังไงเราไม่ซีเรียสนะผมก็ทุกคนเรามาตั้งใจมาพักผ่อนนะเราก็ต้องทำตัวเองให้มีความสุขให้สนุกสนานกับกิจกรรมที่เราทำนะครับผมก็ พี่ๆนะทุกคนที่ออกหมายก็อย่าเครียดกันนะผมอย่าไป มีหมายไม่มีหมายยังไงก็ไม่อยากให้คิดมากนะผมขอแค่ให้เราได้ออกมามีความสุขมาสนุกสนานแค่นี้ก็พอใจแล้วครับผมก็โอเคนะครับผมก็มีคาถาหนึ่งอย่างนะครับคาถาเข้าหมายนะครับผมนี่ครับสวัสดีครับนะ ยิ้มครับผมเป็นมิตรครับทักทายครับอันไหนลงได้ครับนะมีปงมีปลาไหมแรกๆเขาคงไม่คุยกับเราหรอกครับผม ก็เดี๋ยว สักพักเดี๋ยวคงคุยครับผมคือเป็นมารยาทเนาะก็อย่างว่าแหละ Mayer Fishing ไปที่ไหนก็จะมีคนต้อนรับนะครับผมก็สูตรเด็ดเลยครับมีอยู่2อย่างที่ว่า จะมีคนต้อนรับดีนะผม นี่ <laughs> มีใบแจกครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ก็พี่ๆนะถ้าได้ดูคลิปอยู่ผ่านไปผ่านมาเห็น
มันยอดมาก
พ่อกับลูกตกอยู่ก็มาเลยนะผมบอก ขอใบหน่อยขอใบหน่อยแจกนะผมเราจะได้มีมิตรภาพต่อกันสานฝันที่ดีต่อกันนะผมก็อีกอย่างหนึ่งนะผมเพื่อที่จะให้เจ้าของบ้านให้บ้านใกล้เคียงเขาไม่ปิดบังเราไม่อยากให้เรามาตกนะครับก็นี่นะผมเก็บขยะเรากลับบ้านนะผมอย่าให้สกปรกอย่าให้เลอะนะครับผมก็วันนี้ก็ดูดีครับผมยังไม่ค่อยมีใครมาตกก็ขยะมีนิดหน่อยนะเดี๋ยวผมก็จะเก็บกลับไปนะผมจะได้เจ้าของบ้านมาเห็นเรามาต่อไปเขาจะได้ ต้อนรับเรานะครับผมไม่กีดกันเรานะครับผม ก็วันนี้เราจะไปดูผลงานกันเลยนะครับผมว่ามาเยอร์ฟิชชิ่งจะมีอะไรให้พี่ๆน้าๆดูหรือเปล่านะครับผมยังไงก็อยากอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมก็ FC เดิมๆที่ติดตามอยู่ที่ให้กำลังใจอยู่ผมก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่ มีใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้แล้วก็มีอะไรที่ต้องปรับปรุงแก้ไขยังไงก็แนะนำพ่อกับลูกมาได้เลยนะครับผมพร้อมรับที่จะแก้ไขนะครับผมขอบคุณนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ ไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับผม ห่อไอ้นี่มาครับ เพื่อจะมาไว้ต้มยำปลา แต่เนี่ยครับผม บ่ายโมงแล้วครับผมตั้งแต่8 โมงอ่ะเคลียร์พื้นที่นี่บ่ายโมงแล้วครับวันนี้เป็นวันที่แบบ ปลาไม่ดึงเลยครับตั้งแต่เช้ามาเนี่ยไม่ดึงไม่ตอดไม่อะไรเลยสนิทเลยครับผม ก็เลยวันนี้ ห่อมาจะมาทำกับข้าวกิน ไม่ได้นะผม วันนี้ไม่มีกับข้าวด้วย เดี๋ยวกะว่ามายังไงมีปลากระมังปลาตะเพียนต้มยำแน่ก็วันนี้ผิดแผนครับพอดีรถกับข้าวมาไออ้นดันสะเอะอยากกินหมูกระทะ เราเตามาไว้ย่างไอ้นี่พอดีย่างปลาเผาพอดี ก็ไม่เป็นไรอยากกินหมูกระทะจัดไปวันนี้วันชิวๆก็นี่ครับผม ก็เลยได้ซื้อจากร้านหมูกระทะมานะครับผมซื้อชุดหมูกระทะมาจากรถขายผักเมื่อกี้ที่ผ่านมาครับผม โอเคครับเดี๋ยวยังไงเรามากินหมูกระทะด้วยกันครับผม แล้วส่วนปลาได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีครับผมลุ้นไปอีกสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะผมวันนี้วันพักผ่อนชิวๆแล้วผมไปลองไปดูหมูกระทะสูตรมาเยอร์ฟิชชิ่งดูไป นี่ครับมีถาดมา ทุกคนว่าจะกินหมูกระทะได้ไหม ลองดูครับ เด็กๆน้องหนูๆ อย่าเลียนแบบนะครับ มันเมา ให้ผู้ใหญ่นะ18 ปีขึ้นไปถึงจะทานได้โอเควันนี้กรึบๆอากาศกำลังดี อย่างนี้รอทั้งวันก็รอได้ เรามาดูกันเลยว่าหมูกระทะมันจะประสบความสำเร็จไหมครับ ทำทุกวันให้มีความสุข อย่าไปเครียดกับมัน ปลาวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็ต้องได้ อยากบอกให้รู้ไว้ปลาไม่กินเราก็กิน มาทุกคน หมูถาดหรือหมูทะดี สูตรฉบับมาเยอร์ฟิชชิ่งนะครับผม นี่เดี๋ยวครับเจ้าอ้น แซบใหญ่เลยครับ อันนี้ ทำทุกวันให้มีความสุขครับ วันนี้ขนาดมาเยอะยังไม่ได้วัดปลาสักครั้งก็ยังมีความสุขนะครับผม ก็อย่างที่บอกไว้ครับผมเราออกมาหาความสุขนะครับผมออกมาเปิดโลกกว้างเราไม่จำเป็นที่ว่าจะได้หรือว่าไม่ได้ขอแค่ใจเรามีความสุขแค่นี้เราก็ภาคภูมิใจแล้วครับผม โอเคครับยังไงเราก็ไปลุ้นกันต่อครับว่าวันนี้จะมีอะไรให้พี่ๆน้าๆดูหรือเปล่านะครับผม ขอตัวไป ทานหมูกระทะกันครับ โอเคครับ สวัสดีครับพี่ๆนะวันนี้ก็จะขอจบคลิปแล้วนะครับสรุปผลงานวันนี้นะครับ แห้วครับผม ไม่มีดึงไม่มีอะไรเลยครับคลองระพีพัฒน์ ก็ยังว่านะครับของธรรมชาติ อยู่ในน้ำเราก็ไม่รู้นะมันก็มีวันของเราบ้างวันไม่ใช่ของเราบ้าง วันนี้ยอมแพ้ครับก็จะเป็นเวลา4 โมงกว่าแล้วผมวันนี้ ก็กินหมูกระทะอิ่ม กินเบียร์ไป ก็เริ่มจะเมาเริ่มจะง่วงแล้วพอแล้ววันนี้ ยังไงก็ฝากพี่ๆนะกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้หน่อยนะครับผมยังไงก็เป็นผลงานให้พ่อกับลูกหน่อยนะครับผมเดี๋ยวยังไงมีที่ไหนเด็ดๆมีหมายเด็ดๆคอมเมนต์บอกพ่อกับลูกหน่อยนะครับเผื่อจะได้ไปนั่งด้วยนะครับโอเคขอบคุณครับบ๊ายบาย
A few moments later.
ครับสิ่งที่เรารอก็มาแล้วนะครับผม
เอากระชังมาดิ โอ้ยพ่อเอ็นบาทเลยอ่ะ
ครับนึกว่าจะแห้วแล้วนะครับวันนี้ อ้นก็ทำแต้มได้นะครับผมรอมานานครับผม
โอ้ยเอ็นบาทเอง เอาหลุดไปแล้ว อยู่ ดูดิ อะไรวะ
ปิดติ้งหน่อย มา
เฮ้ย รอตั้งนาน
ครับ โอ้ยตกน้ำอีกแล้วครับผมไม่เป็นไร จำบรรยากาศได้ครับ
โอ้ย พบข้ามไปดิ
ไหนไหนไม่เห็นไม่พ่อไม่เห็น เอามาก่อนนิดนึง เฮ้ย
สวายวะ
ลองดูลองดู
ไปแล้ว
เอามาก่อนเอามาก่อน
ไปแล้ว ค่อยๆเล่นนะ
ระวังมันพันระวังมันพัน
คิดว่าจะแห้วครับ โอ้ย
เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
แรงดีจริงๆ ดีนะไม่ดีนะเปลี่ยนตัวหมุนลอกมา ขอด้วย พอโอ้ยใหญ่
เดี๋ยว
ใหญ่จัดใหญ่จัด พอแม่ติดต่อ โอ้ย
โอ้ย
บิ๊กหวายบิ๊กหวาย บิ๊กหวายเว้ย
เดี๋ยวมัน
เขาเป็นไง
จะเอายกเลยยกเลย
ใครเพิ่งดิ บิ๊กหวาย10 โลขึ้น10 บวกพ่อ10 บวก
เราเก็บไอ้นี่แล้วอ่ะ
ฮะ
พ่อเก็บไอ้นี่แล้วอ่ะพ่อเก็บไอ้ที่ตั้งโทรศัพท์อ่ะ
10 บวก
อ่ะไม่เป็นไรถือไว้
ฮะ
ถือไว้เดี๋ยวพ่อจะได้ตักแบบสะดวก
ถือไงวันจะ
เอาวางเลยวางเลยไม่เป็นไรวางไว้ก่อนเลย
มาแล้ว ลุยถึงที่สุด
เบ็ดเล็กด้วยนะเดี๋ยวไปรีวิวไออุปกรณ์
อุปกรณ์ไอ้ลอกที่แล้วเดี๋ยวไอ้บึก
ดูครับทุกคน
6 7มั้ง เพราะว่าถึง10ไหม ไม่ถึง ขอถ่ายรูปแอคหน่อยดิ โอ้ยถึงไหม
นึกว่าจะกินแห้วนะครับทุกคน
ถึง
เบ็ดเป็นเล็กด้วยดีนะมันอยู่
ไม่กินกล้วยครับกินนี่ เบ็ดเล็กไหม ไม่งางไหม
ไม่
อ่ะเขาถือไว้ มันจะจับโชว์
ถ่าย
ถือไว้ถือไว้ ถือพ่อถือ
ถ่ายกัน
พ่อถือดิ อ่ะขอถือว่า
ไป
ขอถือว่า
เอาเก็บไปก่อน
ฮะ
เอาโทรศัพท์โอเคครับผลงานอ้นครับผมใหญ่จัดครับ ไม่แน่ใจน่าจะอ้นเอาขึ้นให้ทุกคนดูชัดๆดิ นี่ครับ
กิโล ไม่ถึง10ไม่ถึงมั้ง
เนี่ยครับ เกือบ
6-7 โล
10เกือบ10 โลครับผมเกือบบวกครับคลองระพีพัฒน์อีกแล้วนะผมเงียบทั้งวันเลยนะผมวันนี้ปลาเล็กไม่เล่นเลยนะผม ก็มาเนี่ยมากินตอนจะกลับบ้านแล้วเนี่ยครับผมเคลียร์ข้าวเคลียร์ของเสร็จแล้วเนี่ยปิดกล้องแล้วเนี่ยผม เก็บหมูกระทะเก็บเคลียร์ของแล้วครับกำลังจะกลับแล้วครับผมก็มาเลยนะผม มาลากวิ่งไปเบ็ดเกือบตกน้ำครับผมโอเคครับ
แล้วอ่ะ
ไป
ช่วยหน่อย
ตัวเดียวครับตั้งแต่เช้ายันเย็นครับผม นี่ครับ
เรามาไม่เคยให้อยู่แล้ว
ไม่แห้วนะครับทริปนี้ ไม่ดิ้นเลย
ไม่อายเลยมันเหนื่อยแล้วมั้งสู้เบ็ดจนเหนื่อย ตอนแรกมันไปยังไงพ่อมันตึกก่อนเหรอ
14 โล 14 โล 14 14ไอ้นี่กี่โล
อันนี้ก็ไป ไม่ถึงเพราะว่าตาช่างเราน่าจะเหวี่ยง
เหรอ
อืม